อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งตรงนี้เพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร และก่อนไปดูคลิปสนุกๆ ฝากกดไลค์กันเยอะๆด้วยนะครับ
<laughs> มา
กิจกรรมวันนี้ของเราคือ
มาอาบน้ำ
พาโมอากับฟิโอน่ามาอาบน้ำ
ใช่นี่อยากอาบน้ำมากเลยแบบอู้ตื่นเต้นตื่นเต้นอาบน้ำอาบน้ำดูดิดูดิ
เป็นการอาบน้ำครั้งแรกในรอบสามสัปดาห์ที่พาน้องมาอยู่ด้วย
ใช่ อันนี้คือครั้งแรกที่อาบน้ำเลยถูกไหม
ครั้งแรกของน้องที่มาอยู่กับเราแล้วอาบน้ำก็คือก่อนวันที่เราไปรับน้องเขาอาบน้ำอ่าพี่ที่ร้านเขาอาบน้ำให้เราละครั้งหนึ่ง
อ่านี่ วันนี้มาอาบน้ำช่างแหม่มพี่ว่านแนะนำมาเป็นเพื่อนพี่ว่านใช่ไหม
นี่คืออยากอาบน้ำมากอ่ะไปเราเข้าไปในร้านก่อน
นี่คืออยากอาบน้ำมากตอนนี้ก็ขึ้นเขียงแล้วสองตัว <laughs> เด็กๆไว้แล้ว
ฝากเด็กๆไว้แล้ว
เดี๋ยวประมาณสองชั่วโมงเดี๋ยวค่อยมารับน้องกันแล้วเดี๋ยวมาดูว่าน้องจะแบบริ้งสะอาดแค่ไหน
น้องจะได้ทรงอะไรกลับบ้าน
ใช่นะฮะซึ่งวันนี้คุณแม่คุณแม่เลือกทรงไว้ไหมไม่เลือกคุณแม่บอกว่าเอาตามใจพี่แหม่มเลยพี่แหม่มอยากได้ทรงไหนพี่แหม่มตัดให้เลย เรา happy หมด
ตอนนี้คือทำอะไรเนี่ย
ตอนนี้คือกำลังจะไปกินข้าวแต่ว่าเดินผ่านพวกของแต่งบ้านอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยว่าจะมีกวางสักตัวไปวางที่บ้าน
โอ้โห
จริงๆอยากได้ยูนิคอร์นแต่มันไม่มียูนิคอร์น
ฉันว่ามีถ้าเดินดีๆต้องมีเห็นเปกาซัสไหม
จริงเหรอ นู่นนู่นนู่นมีอยู่ตัวนึง
เดินดีๆฉันว่ามียูนิคอร์นเนี่ย
อ๋อแต่ว่าที่เนี่ยแบบของแต่งบ้านเยอะมากเลยนะ
ของแต่งสวน
ใช่ของแต่งสวนแม่เอาสิงโตไหม
เฮ้ยมีอีก มีอีกาด้วยอ่ะดูดิ
ฮะ
อีกาอีกาจริงนะน่ะ
อีกาจริงเอ็นเดวอล
ก่อนมาแม่บอกว่าวันนี้ห้ามแม่นะว่าอย่าให้ซื้ออะไร
น่ารักเนาะพิงชอบแน่เลยอะ I am Groot
นี่คืออาหารยังสั่งมาไม่ครบนะ
ใช่ก็เลยพักก่อนรอ
กินกันกี่คน
กินกันสามคน
แม่ถูกใจคือเห็นเมนูแล้วแม่ถูกใจแต่ยังไม่ได้ชิมรสชาติ
อันนี้ อันนี้ยังไม่รวมโรตีที่ยังไม่สั่ง
ใช่เดี๋ยวมีของหวานอีก
ขอบคุณค่ะวันนี้มีข้าวหมกเนื้อไข่ไข่ดาวมีแกง
ข้าวหมกเนื้อไข่ดาว
มีมีโบราณอ่ะ
มีโบราณ
มีโบราณ
มีกะทิมีกะทิเออ
มีกะทิ
แล้วก็มีแกงส้มมา
มีแกงส้มนะครับ
แกงเหลืองถ้าปากใต้เขาเรียกแกงข้าวข้าวเหนียวปลา
อันเนี้ย ข้าวเหนียวปลาข้าวยำ
ข้าวเหนียวปลาข้าวยำครับอันนี้คือ
นาซิดาแก
แกเหรอมันคนละพังนะ
นาซิดาแคอ่ะ
ดาแคเหรอ
น่าจะใช่
อ่ะเดี๋ยวเรากินกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาบอกว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างเมื่อกี้ไหนบอกน้องๆว่ากินข้าวเสร็จจะมาอธิบายว่ารสชาติเป็นยังไง
ก็นี่ไงอธิบายแล้วไงอร่อยมากอร่อยแบบอร่อยมากเพราะว่าเขาใช้ข้าวมัสมาตีเป็นข้าวอินเดียแบบอยากกินมานานแล้วเนี่ยเพิ่งเคยกินครั้งแรกแล้วก็คือตัวข้าวมันก็เหมือนเหมือนข้าวไทยแหละแต่ว่ามันจะมีความนุ่มแล้วก็ตัวข้าวมันจะเรียว
เอาแมสลงก็ได้นิดนึง
มันจะเรียวยาวกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เป็นเป็น signature ของทางร้าน
ใช่
ให้เจ็ดดาว
อันนี้ อันนี้เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
ให้เจ็ดดับไม่รู้ชื่อเขาชื่ออะไร
อันนี้เราอยู่กันที่ตลาดแสงอารีการ์เด้น
ตลาดแสงอารีการ์เด้นอ่า
ใช่นี้เราเราอ่ะพาน้องมาตัดขนที่ร้านช่างแหม่มแล้วก็มันเป็นตลาดต้นไม้แล้วก็เลยมีโอกาสได้เดินด้วย
ใช่เพราะว่า
แล้วเราก็จะซื้ออันนี้กลับบ้าน
แต่ว่าที่บ้านไม่มีที่วางนะแต่จะซื้ออันนี้กลับบ้าน
เอาตั้งไหนหน้าบ้าน
หมายถึงว่าลงลงกระจกนี้ใช่ไหม
ลงกระจกเลยใช่ไหม
ให้เด็กๆวิ่งเล่น
เนี่ยอันนี้ดีกว่า
ให้ฟิโอนาวิ่งเล่น
อันนี้คืออะไรรู้ไหมพี่โก
อะไร
ที่เวลาเปิดมาแล้วก็เอาธูป
นั่นวัดแล้วแต่
เอาเหรอ ตะเกียงน้ำมัน
เออมันก็คล้ายเฮ้ยชอบอันนี้ชอบอันนี้ชอบอันนี้ชอบตะเกียงอันนี้
ไหน โอ้ยสวย
เหมือนเทพนิยายเลยอ่ะคุณแม่ชอบนะครับน้องๆ ชอบใช่ไหมยังไงพี่ไบร์ทตัวไหนดี
เมื่อกี้ชอบอ่าโครงเมื่อกี้
อืม
สองแสน
แต่เป็นของนำเข้าไง
ใช่
มันสวยสวยมาก
สวยมาก
แต่พื้นที่มันจะพอเข้าบ้านเหรอ
ไม่น่าจะพอน่าจะใหญ่กว่าบ้าน
<laughs>
เพราะว่าจริงๆแล้วคือจริงๆอ่ะถ้าไม่มีบ้านจิ๋วอ่ะ
ไม่มีบ้านนอกดาว
อ่ะก็วางได้นะแต่ว่ามีบ้านนอกดาวน์แล้วไงแต่หมายถึงว่าไออันสองแสนคืออันเล็กนะ
อันเล็กสุดละ
ราคาเท่าราคาเท่าบ้านเราสองแสนน็อกดาวน์อะ
เออราคาเท่านอกดาวเลย
เออราคาเท่าบ้านน็อกดาวน์เลย
<laughs>
เดี๋ยววันนี้แม่จะได้ลูกสาวใหม่กลับบ้าน
สวยไหมล่ะสวยเนาะ
โอ้โหขนฟูเลย
โชว์หน้าหนูหน่อย
ฟูมากดูพี่หน้ากลับบ้าน
โมอาน่ารองเท้าหลุด
กลับบ้านกันเถิด
วันนี้โมอาน่ามาอาบน้ำ
ครั้งแรกขนฟูมากพี่ฟีพี่ฟีหน้าเป็นไง
แล้วฟิโอ ขนฟูมาก พี่ฟิโอน่าเกิดใหม่
สวย
<laughs>
เกิดใหม่ฟิโอน่าไม่เคยได้ผมทรงนี้โมอาเป็นไงคะ
นี่ใครสนใจอาบดีมากแต่ว่าต้องจองคิวดีๆหน่อยนะครับนี่ร้านพี่แหม่ม Pet Grooming ไปดูในเพจก็ได้ในเพจพี่แหม่มจะมีแบบไลฟ์เนาะแล้วก็มีคลิปด้วยนะครับไปเร็วไปเร็วกลับบ้าน
แต่ตอนนี้โมอาน่ามีปัญหาเรื่องร่องน้ำตาไงนี่อาบเสร็จใหม่ๆก็น้ำตาร่วงอีกแล้ว
ใช่ ใช่เดี๋ยวต้องไปดูอาหาร
ต้องไปคอยเปลี่ยนอาหารไปนู่นไปนี่ไปนั่น่
ใช น่ารัก
โมอาปั๊บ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 อีไปเดี๋ยวเราไปบ้านกันกลับบ้านกัน
ตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้วนะครับทำภารกิจสำเร็จเรียบร้อยนะครับ นี่เหนื่อย
เด็กๆหอมสะอาด
เหนื่อยหอม แต่เหนื่อยอะ
เด็กๆก็เหนื่อย
หมายถึงแบบ ใช
กลับ่มาก็กินน้ำกินข้าวกันใหญ่เลย
ดูเหนื่อย ลาฉี่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเอาไปให้น้องๆพักผ่อนก่อนนะครับ ไหนมีใครอยากจะให้น้องๆทำ activity อะไร คอมเมนต์บอกกันหน่อยเร็ว
ทำอะไรได้บ้างฟิวน่าหนูทำอะไรได้บ้างอ่ะ
หนูเหรอ หนูสวยไงหนูสวยสวย
สั่งได้อย่างเดียว หนูสวยแล้วหนูก็สั่ง
ใช่โอ้โอ้
โมอาล่ะโมอาล่ะง่วงแล้วง่วงแล้วโมอาง่วงแล้วเรา
น้องง่วงแล้ววางง่วงแล้วนางง่วงแล้ว
พาน้องๆไปพักกันดีกว่าอาวันนี้พี่ไบร์ทลาน้องๆก่อน
ครับ ครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ยังมีคลิปสนุกอื่นอีกมากมาย เร็วๆนี้เดี๋ยวจะมีมาแกะกล่องซาริโอแล้ว
อ่าซาริโออะไรเอ่ยอ่าไม่บอกนะ
เออ มาแล้ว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  โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย